แต่ก่อนนะคะเพื่อนนัดไปคาเฟ่ทีเนี่ยหลุดธีมตลอดเลยนะคะ เราเนี่ยเพราะว่าชอบใส่เสื้อ oversize นะคะ เพื่อนก็เลยถามว่าเอ๊ะแกทำไมไม่ใส่เสื้อเซ็กซี่กับเขาบ้าง อ๋อสาวดูรักแร้ฉันจ้ะโอ้ยตกใจอะไรคะเนี่ย ด้วยความสงสารหรือว่าเวทนาเราก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนสาวก็เลยแนะนำให้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะอ่ะถ้าไม่ดีฉันทุบเด้อไปลองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเอิ้นว่าอาร์มพิทเจลค่ะ
ฟูจิ
เป็นเจลสครับนะคะสำหรับเอาไว้ถูน้องรักแร้หรือว่าจุดที่เราต้องการจะสครับเด้อตัวนี้นะคะเขาบอกว่าให้ใช้ประมาณ 1 ข้อนิ้วมือนะคะ จากนั้นก็ถูวนๆไปบริเวณที่เราต้องการได้เลย ดูสิความรักแร้เขียวอันนะ เนื้อสครับของเขานะคะเล็กมากไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะสาว แล้วก็ใช้แล้วไม่ระคายเคืองด้วยสามารถใช้ได้ทุกวัน เพื่อนๆสังเกตดูว่ามันจะมีไอเม็ดสีดำๆออกมาด้วยนะคะ นั่นก็คือสครับเนี่ยเขาไปช่วยม้วนสิ่งสกปรกคราบโรลออนคราบครีมที่เราบำรุงไว้นั่นเอง อ่ะเป็นไงคะสาวฉันมาแล้วค่ะรักแร้ฉันดีขึ้นไหมไหนโชว์1โพส2 3ไว้ใส่มาก ใส่กว่าหน้าฉันอีกอะขอบคุณนะแกที่แนะนำอะไรดีให้ฉัน ใครที่มีปัญหารักแร้เขียว รักแร้ดำคล้ำนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะอาร์มพิทเจลค่ะจุกรู